เก้าร้อยสามสิบ คน ไปอยู่ตรงไหนกันครับเท่าที่ผมเห็นทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังเนี่ยไม่น่าเกินร้อย ที่อยู่รอบๆข้างนอกที่มองไม่เห็นเนี่ยผมให้อีกสองร้อยเลยแต่เก้าร้อยสามสิบคนเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่หาที่มาที่ไปไม่ค่อยเจอนะครับสสกินดีอยู่ดีนะครับเงินเดือนสูงเรามาดูค่าอาหารของสสแต่ละปีดีกว่านะครับเมื่อสักครู่เห็นท่านประธานได้พูดถึงว่า สภามีเงินน้อยได้รับเงินน้อยไม่มีงบที่จะใช้จ่ายนะครับตรงนี้ครับผมหามาให้ท่านประธานเลยนะครับหน้าถัดไปเลยครับ ค่าอาหารเลี้ยงรับรองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันประชุมนะครับเราจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปีหกหกเลยนะครับ มีการจัดสรรงบเจ็ดสิบสองล้านนะครับแต่ใช้เบิกจ่ายจริงสี่สิบล้านและในปีหกเจ็ดนะครับก็ประมาณเจ็ดสิบสองล้านเช่นกันและใช้จ่ายจริงแค่สามสิบเอ็ดล้านณวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับแล้วก็ในปีหกแปดงบที่จะถึงนี้นะครับก็ขอเจ็ดสิบสองล้านเช่นเดิม ในห้องกรรมาธิการตัดลดไปได้สิบห้าล้านเราจะเห็นนะครับว่า มีงบเหลืออยู่ปีละประมาณสี่สิบล้านบาทเลยตรงนี้นะครับที่ท่านประธานกำลังหางบประมาณที่จะไปใช้จ่ายในส่วนอื่นสามารถที่จะแปลงงบตรงนี้นะครับไปใช้จ่ายได้จากการตัดลดงบนี้เลยนะครับมาดูที่หน้าถัดไปครับว่ารายละเอียดที่ที่เรากินเราใช้เป็นยังไงประชาชนจะได้รับทราบด้วยนะครับทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าอยากจะทำให้สส หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐสภาเนี่ย กินกันอย่างลำบากหรือว่าได้อาหารที่ไม่ครบถ้วนนะครับมาดูครับจะแบ่งเป็นรอบปกติถ้าเราไม่มีประชุมกันตอนค่ำนะครับก็คือเช้ากลางวันเย็นตอนเช้าเนี่ยค่าอาหารอยู่ที่หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมค่าเครื่องดื่มห้าสิบบาทนะครับส่วนกลางวันเนี่ยจะแพงขึ้นมาหน่อยสามร้อยห้าสิบแล้วก็ค่าน้ำอีกห้าสิบแล้วก็เย็นสามร้อยห้าสิบค่าน้ำอีกห้าสิบเช่นกันนะครับถ้าดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มากครับคือ ห้าแสน บาทต่อวันนะครับแต่ถ้าวันไหนเนี่ยเรามีประชุม ดึกนะครับตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีอาหารพิเศษอีกขออีกสไลด์หนึ่งครับ ก็คือค่าอาหารจะเป็นสองร้อยบาทบวกค่าเครื่องดื่มอีกห้าสิบบาทนะครับรวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทและถ้าประชุมกันดึกๆแบบที่เราประชุมงบแบบนี้นะครับก็จะมีข้าวต้มรอบดึกด้วยนะครับอีกประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทรวมๆแล้ววันหนึ่งเนี่ย เจ็ดแสน บาท ถ้าวันปกติก็วันละ ห้าแสน นะครับแต่ที่มันน่าสนใจครับ นั่นก็คือสไลด์ถัดไปครับ ค่าอาหารเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานซึ่งสสแน่นอนเวลาเรามาทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีอาหารรับประทานนะครับเจ้าหน้าที่ก็เช่นกันแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะได้เฉพาะมื้อเย็นนะครับนั่นคือหลังเวลาราชการท่านประธานจะสังเกตตัวเลขได้นะครับตรงนี้อยากให้ท่านประธานดูเลยนะครับว่าค่าอาหารกล่องเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานช่วงเย็นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทซึ่งก็คือราคาตลาดนี่เองนะครับแต่จำนวนครับท่าน เก้าร้อยสามสิบ คน เก้าร้อยสามสิบ คน ไปอยู่ตรงไหนกันครับเท่าที่ผมเห็นทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังเนี่ยไม่น่าเกินร้อย ที่อยู่รอบๆข้างนอกที่มองไม่เห็นเนี่ยผมให้อีกสองร้อยเลยแต่เก้าร้อยสามสิบคนเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่หาที่มาที่ไปไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็ยังมีค่าอาหารเจ้าหน้าที่จัดการจราจรซึ่งอยู่บริเวณชั้นใต้ดินแล้วก็บริเวณทางเข้าออกนะครับอีกห้าสิบห้าท่านนะครับก็เป็นอาหารสองมื้อนะครับมื้อละหนึ่งร้อยสิบบาทก็อีกหมื่นกว่าบาทก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับแต่ว่าเราประชุมกันเนี่ยประมาณแปดสิบวันในหนึ่งสมัยเพราะฉะนั้นตัวเลขอย่างที่ชี้แจงไปนะครับว่าตัวเลขที่จัดสรรมาก็คือเจ็ดสิบสองล้านแต่ที่ส่วนหนึ่งครับสามารถลดได้ครับสไลด์อีกหน้าหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือ ค่าอาหารรับรองคณะกรรมาธิการนะครับซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่ากรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีสามสิบห้าคณะ และเงินตรงนี้นะครับที่บางครั้งเป็นของว่างบางครั้งประชุมกันเสร็จก็มีอาหารอีกด้วยซึ่งตกที่หัวละสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับและนอกจากนั้นยังมีกรรมาธิการวิสามัญอีกยี่สิบเอ็ดคณะที่เราจะตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆกันนะครับก็สามร้อยเจ็ดสิบเช่นกันครับในแต่ละคณะนะครับถ้าเป็นวิสามัญก็เจ็ดสิบคน ถ้าเป็นวิสาถ้าเป็นสามัญก็เจ็ดสิบถ้าเป็นวิสามัญก็ห้าสิบคนนะครับยอดรวมทั้งปีที่คำนวณมาก็คือสามสิบเก้าล้านบาทครับตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะเรียนท่านประธานว่า วันประชุมเนี่ยเรามีอาหารทั้งเช้ากลางวันเย็นดึก แล้วก็ก่อนนอนอีกด้วยนะครับห้ามื้อเต็มๆเลยถ้ากรรมาธิการประชุมกันแล้วประชุมเสร็จ ผู้แทนสามารถเดินไปที่ห้องอาหารและรับประทานอาหารได้แต่เรายังคงมีงบตรงนี้ครับที่จะให้อาหาร กับผู้แทนและผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งโอเคผมเข้าใจได้ครับว่าผู้เข้าร่วมประชุมบางครั้งเป็นประชาชนที่มาให้ข้อมูลหรือว่าหน่วยงานราชการอาจจะไม่มีไม่ได้รับความสะดวก ในการที่จะประชุมเสร็จแล้วแล้วหาอาหารทานเพราะว่าโรงอาหารของรัฐสภาเองก็ค่อนข้างปิดเป็นเวลาแล้วก็ไม่มีอาหารทานนะครับแต่ว่าตรงนี้ครับเจ็ดสิบคนต่อการประชุมผมเชื่อครับว่าแค่สสสิบห้าผู้ช่วยที่ปรึกษาอีกประมาณยี่สิบกว่าก็ล่อไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเราสามารถตัดลดงบตรงนี้ไปได้เกือบยี่สิบล้านบาท เราควรจะ วางแผนการรับประทานอาหารของสสกันใหม่ได้หรือยังครับเพราะว่าที่ผ่านมาประชาชนก็เรียกว่ากลด่าสาปส่งกันเต็มที่แล้วนะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะเปลี่ยนแปลงทั้งพื้นที่ในการรับประทานอาหารที่สามารถที่จะไม่ให้มีอาหารเหลือมากมายเพราะอย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านเพื่อนสมาชิกผมคุณพันทินได้พูดนะครับว่าทางสวเนี่ยก็ซื้อเครื่องกำจัดกากอาหารในราคาห้าล้านกว่าทุกวันนะครับพอเลิกประชุมเราจะเห็นครับว่ามีสสต้องหิ้วอาหารกลับบ้านผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนั้นอยู่บ่อยๆเพราะอะไรครับเพราะเวลาทานอาหารเสร็จเพื่อนสสหลายท่านก็พยายามรีบกลับบ้าน แต่อาหารเนี่ยเหลือกันเป็นตันๆ หลายท่านอย่างคุณหมอทศพรก็หิ้วไปฝากคนไร้บ้านหลายท่านก็เอาไปรับประทานหลายท่านก็เอาไปแจกจ่ายกัน มันเป็นค่าอาหารที่สิ้นเปลืองสำหรับสภาที่จะใช้เงินตรงนี้นะครับในการที่จะไปบริหารจัดการในส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นการดูแลในส่วนต่างๆที่ท่านประธานบอกว่างบประมาณสภายังขาดและยังมีไม่เพียงพอนะครับก็ยังไงก็ฝากท่านประธานด้วยนะครับสำหรับเรื่องอาหารสสผมเชื่อว่าเราจะสามารถจัดการให้อยู่ใน งบประมาณที่เพียงพอเพราะว่าทุกปีก็คืนคลังอยู่ปีละประมาณสี่สิบล้านอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยวขอชี้แจงในช่วงนี้ทำความเข้าใจนะครับว่า เรื่องอาหารเนี่ยที่เหลืออยู่ทุกปีนะครับใช้ไม่หมดเนี่ย คือการบริหารตรงนี้นะครับเป็นฝ่ายคลังของสภานะครับ ที่เราบ่นว่าอาหารไม่อร่อยนะครับแล้วก็ทำไมไม่เอาอาหารที่ไม่ต้องเยอะนะครับแต่ขอให้มันทานได้นะครับไม่ต้องเหลือ
ประธานครับ ประธานครับ ไม่อยากใช้สิทธิประท้วงนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของกรรมาธิการกับสภา เดี๋ยวทางกรรมาธิการเสียงข้างมากจะเป็นผู้ชี้แจงให้ นะครับขอบคุณครับ
คือ ขอบคุณครับที่ปรารถนาดีนะครับ คือผมดูแลตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกให้ท่านสมาชิกได้เข้าใจเดี๋ยวกรรมาธิการก็ตอบได้นะครับ คือ คนคนกินไม่ได้ไม่ได้ออกแบบคนกินเนี่ยครับพวกเราเนี่ยนะครับไม่ได้กำหนดนะว่าเราจะกินอาหารอะไรนะครับเขากำหนดให้เราทานนะครับทำให้เงินเหลือเยอะมากนะครับแล้วก็การบริหารจัดการเนี่ยฝ่าย บริหารไม่ได้จัดการนะครับมี คณะกรรมการที่เป็นข้าราชการดำเนินการให้เรานะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่ ทำให้การบริหารจัดการไม่ไม่คล่องตัวนะครับกำลังจะแก้ไขอยู่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ